สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้สูตรดับหลักร้อยสูตรที่สามนะครับ ดับหลักร้อยสูตรที่สามนะครับร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองนะครับร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองนะครับเนี่ย ร้อยสิบนะครับร้อยสิบบวกกันนะครับผมก็ใช้นะครับสถิติตั้งต้นหนึ่งกรกฎาคมหกสามก็จะเป็นศูนย์เก้าห้านะครับผมศูนย์เก้าห้านะครับก็จะได้ศูนย์กับเก้านะครับบวกกันก็จะเป็นเก้าให้เป็นเก้าให้เก้าเป็นเลขดับนะครับผม ก็ ออกสองแปดหกนะครับเนี่ยสองแปดหกนะครับผมสองแปดหกหลักร้อยเป็นเลขสองนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเก้านะครับผมก็ในส่วนของ สิบหกกรกฎาคมก็ดับเลขเก้านะครับผม หนึ่งสิงหานะครับผมหนึ่งสิงหาห้าสามเป็นแปดให้แปดเป็นเลขดับนะครับผมให้แปดเป็นเลขดับออกสามเก้าหนึ่งนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขสามนะครับเลขดับเป็นเลขแปดนะฮะดับนะครับผม สิบหกสิงหาครับผมสิบหกสิงหานะครับ ห้าเจ็ดเป็นสิบสองนะครับผมให้สองเป็นเลขดับนะครับผมออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับผมแปดหนึ่งหนึ่งหลักร้อยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสองนะครับสิบหกสิงหาหนึ่งกันยานะครับผมหนึ่งกันยานะครับหกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับผมหก หกกับหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับให้เจ็ดเป็นเลขดับนะครับออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับผมเก้าเก้าเจ็ด นะครับก็หลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดดับนะครับผม สิบหกกันยานะครับผมหกสามเป็นเก้านะครับผมให้เก้าเป็นเลขดับนะครับก็ออกศูนย์แปดสามนะครับศูนย์แปดสามหลักร้อยเป็นเลขสิบเอ้ยหลักร้อยเป็นเลขศูนย์ครับผม หลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเก้านะครับเลขเก้าดับครับผม หนึ่งกรกฎาคมเอ้ยหนึ่งตุลานะครับผม หนึ่งตุลาหกสามนะครับหนึ่งสามก็หนึ่งสองเป็นสามนะครับผมหนึ่งสองเป็นสามนะครับออกแปดเก้าสามนะครับผมแปดเก้าสามนะครับ หลักร้อยเป็นเลขแปดนะครับดับเลขสามนะครับสามไม่มานะครับผม สิบหกตุลาครับผมห้าเก้านะครับเป็นสิบสี่นะครับผมห้าเก้าเป็นสิบ ห้าเก้าเป็นสิบสี่ให้สี่เป็นเลขดับนะครับผมออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ หลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสี่นะครับเลขสี่ไม่มานะครับผม หนึ่งพฤศจินะครับผมหนึ่งพฤศจินะครับ สี่ สี่หกเป็นศูนย์นะครับผมสี่หกเป็นสิบนะให้ใส่ศูนย์เลยนะครับให้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับออกสี่ศูนย์สี่นะครับสี่ศูนย์สี่หลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเลขศูนย์ไม่มาครับผมเลขดับนะครับ แล้วก็สิบหกพฤศจินะครับผมห้าเก้าได้สิบสี่ให้สี่เป็นเลขดับนะครับห้าเก้า สิบสี่ให้สี่เป็นเลขดับนะครับก็ออกหกหกหนึ่งนะครับผมหกหกหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่งหลักร้อยเป็นเลขหกนะครับเลขดับเป็นเลขสี่นะครับเลขสี่ไม่มานะครับผม มาดูหนึ่งธันวานะครับผมหนึ่งธันวาหกสาม เจ็ดสี่ สิบเอ็ดนะครับผมเจ็ดสี่ สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเป็นเลขดับนะครับผม ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่นะครับเก้าเก้าสี่นะครับหลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งไม่มานะครับเลขหนึ่งดับนะครับ มาดูสูตรหลักร้อยนะครับ สูตรหลักร้อยสูตรดับนะครับของเราหลักร้อยก็จะเป็นในส่วนของ สิบหกธันวาหกสามนะครับ มาดูครับ เจ็ด เจ็ด นะครับ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ให้สี่เป็นเลขดับนะครับผมให้สี่เป็นเลขดับ ในงวดประจำวันที่ สิบหกธันวาหกสามนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม